เอาแน่นอนวันนี้นะคะ
เออ
เรื่องของทีมชาติไทยต้องมาคุยกันค่ะ ความพร้อมล่าสุดเมื่อวานนี้มีแถลงข่าวก่อนเกมไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็อย่าง
Facebook ด้วยฮะพี่ตินาโทษทีผมกำลังนั่งมอง
ทำไมคะ ทำไมอ๋อ
สิทธิ์ถ่ายทอดสดหน้าจอ พี พี ที วี และออกอากาศพร้อมกันเว็บไซต์แอป YouTube Facebook
อ่า
โอ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่ถ่ายบอลใน Facebook ป่ะ
ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่บ่อยอะ
เออ
สำหรับช่องเราอะ
เอางี้แมตช์ตำนานปกติก็ไม่ค่อยมีคนเขาถ่ายกันหรอกแต่เราถ่ายให้ดู
เออเราถ่ายให้ดู
แล้วมันมีความพิเศษก็คือเรื่องของการเอ่อมามีผู้จัดการทีมเป็นสเวนโกรัน อีริกสันซึ่งเขาก็มี story ก่อนหน้านี้
ใช่ ครับผม
ที่เคยเล่าไปว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่ว่าเอ่อสเวนเองก็ตอนนี้ก็มีเขาเรียกเป็นโรคมะเร็ง
ใช่ให้กำลังใจคนจับตามองเยอะแน่นอนอ่ะ
ระยะสุดท้ายอ่ะ ใช่ใช่นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเชื่อว่าตอนนี้สโมสรก็มี content feed มาเรื่อยๆเราจะเอามาเล่าให้ฟัง
อืม
แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปที่ทีมชาติไทยกันก่อนค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ สิบแปดนาฬิกาตรงเรารวมใจเชียร์ทีมชาติไทยการส่งใจไปที่เกาหลีใต้เมื่อวานนี้มีแถลงข่าวก่อนเกมนะคะ ทางด้านของมาซาทาดะ
ครับ
อิชิอิก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะว่ากำชับกับนักเตะทุกคนแล้วว่าต้องมีสมาธิ <laughs> แฝดแฝด
คนไหนฮะ อิชิอีคนไหนฮะ
แฝดเฮ้ยหลังๆดูเริ่มแยกออกแล้ว บาง เมื่อก่อนบางคนนี่มี สำนักข่าวเลือกภาพภาพผิดไปลงอ่ะ
ไม่แปลกเหมือนเทนฮากกับฟานเดอร์คาร์กอะ
<laughs> เขาไม่เอาเหมือนกันจริงๆนะคะ ก็โดยอิชิอิยอมรับนะคะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียมีนักเตะสุดยอดมากมาย
ครับ
แน่นอนว่าเกมนี้กับเกาหลีใต้ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบของเรานะคะตั้งแต่เข้ามาคุมทีมชาติไทยนัดแรกเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นเมื่อ
อืม
หนึ่ง มกราคม รวมถึงในศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมาทุกนัดเนี่ยมันมีความท้าทายอยู่เสมอ ส่วนสิ่งที่กังวลสำหรับเกมนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศค่ะ แต่ว่าพอดูจากเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยก็ดูนักเตะทุกคนก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพร้อมสำหรับการลงเล่นเกมนี้แล้ว
ครับ
คืออยู่ไปสักหลายๆวันมันจะเริ่มชินนะ อากาศแบบนี้แล้วก็ต้องลงไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มหนาวแหละแต่รับได้
อืม
ไหวแหละเอออะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่านักเตะไทยตอนนี้เราก็น่าจะเริ่ม
ไหวไหวแหละเนี่ยเป็นหมีเลย
เริ่มไหวแหละแล้วนะ
<laughs> ไหวไหวมั้ง
ไหวไหวก็ใส่ถุงมือใส่อะไรไปเดี๋ยวนี้เขาก็มีอยู่ใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็เอออิชิอิกล่าวเพิ่มเติมนะคะบอกว่าสิ่งที่เน้นย้ำกับทุกคนคือสมาธิในการเล่นตามวิธีการของทีมเราเท่านั้นนะคะ
ครับ อือหือ
คืออย่าไปตกใจเกิดเข้ามายังไง ให้ยึดกับสิ่งที่เราซ้อมกันมา
ครับ
แน่นอนว่าการเจอกับเกาหลีใต้เป็นเกมยากค่ะ ก็ต้องเน้นที่การตั้งรับมากกว่า แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำประตูให้ได้
อืม
และอยากจะมีแต้มนะคะในการเจอกับเกาหลีใต้ค่ะอย่างไรก็ตามก็คงต้องเน้นที่ตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้น
อืม
อืม
อ่ะมาดูสถิติกันบ้างไหม
ค่ะ
สถิติในการเจอกันของทีมชาติไทยแอบตกใจเล็กน้อยครับ
โอ้โห
เพราะผมจำได้แค่เกมเดียวที่ไทยเราสามารถปราบ เกาหลีใต้ได้ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าแปด
อืม
แต่แล้วฮะเราเคยชนะเขาใน Kings Cup เช่นเดียวกันนะครับ ยี่สิบเก้า มกราคม หนึ่งเก้าเก้าแปด เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเจอกันห้าเกมหลังสุดเนี่ยถ้าเอาสิบนัดเลยนะไทยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดไทยเรายิงได้เก้านะฮะ
อืม
เสียสิบแปดเนื้อป่ะเสียมันไม่ต้องไปคิดหรอกมันคือสองเท่าอ่ะแต่ก็ยิงได้ถึงเก้าประตูนะครับครั้งสุดท้ายที่เราชนะได้ก็คือหนึ่งเก้าเก้าแปดฮะตอนที่พี่วังเมื่อวานนี้ที่มานั่งอยู่ในรายการของเรานี่แหละธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลแล้วที่มัน
ค่ะ อืมใช่ ค่ะอืม
ที่สุดของที่สุดคือมันเป็น golden goal ไง
อืม
สมัยก่อนถ้าใครไม่ทัน golden goal คือ
คือถ้ายิงปุ๊บชนะเลย
ต่อเวลายิงปุ๊บนี่คือ
แต่มันโหดมาก
คุณชนะเลย
ใครเกิดทัน Golden Goal บ้างคะ ขอเสียงหน่อย
เออ
เชื่อว่าแฟนรายการเราเกิดทันทุกคน
ผมผมว่า golden goal ไม่ยากใครจำได้ว่า silver goal คืออะไร
โอ้ มันมี Silver Goal โอ้โห
<laughs> อันเนี้ยยาก golden goal เนี่ยนะยกเลิกเพราะมันมีคนหัวใจวาย พอมันยิงเข้าไปทีมตัวเองแพ้กันมันช็อกไง
อ่า มันช็อกไปเลย อื ม
heart attack เลยก็เลยยกเลิกแต่วันนั้นน่ะจำได้เลยฮะพี่วังยิงตุ้ม แล้วเกาหลีใต้แพ้ฮะคนเขี่ยคือ โอ่งดุสิตเฉลิมแสน
ใช่ ก็ถึงบอกเอาพี่วังพี่โอ่งมานั่ง <laughs> มานั่งอยู่ในสนามด้วยวันที่มาเล่นราชมัง
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่พี่วังเนี่ยอยู่ใน พี พี ที วี ห้าโมงเย็น
อ่า วันนี้วันนี้ใครมา
พี่วังไงพี่วังกับพี่จุนมามาสองวันมาสองวัน้เลย
พี่วังอีกวันหนึ่งโอ
โค้ชวังธวัชชัยคนที่ยิงให้ไทยชนะ
ค่ะ
อยู่ที่ใช้ปากเตะบอลโอ้โห
จริงเหรอ
เออวันนี้มาใช้ปากเตะบอลไง
อ่ะแล้ว Sport Club อ่ะ เข้าต่อเลย
เข้าไปแล้วไงเมื่อคืน
แล้วคืนนี้ Sport Club ใคร
คืนนี้โค้ชจุนเข้า
อ๋อ พี่จุดโอเค
ก็เรียกได้ว่าวันนี้ เราก็ช่วงชิง airtime เหมือนกันเอาจริงเหมือนกัน
ค่ะ เอาจริงเหมือนกัน เอาจริงเหมือนกัน
เออขโมยซีนเหมือนกัน
<laughs> มีคนถามพี่ที่ไหนเชียร์ไทยหรือเชียร์ซนครับ เชียร์คนไทยสิคะ
โอ้โห
ซงเฮืองมินต้องพักก่อนค่ะ ตอนนี้บอกเลย
และถ้าโซบอสไลอยู่เกาหลีใต้ล่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ ตอนนี้ไทย
โอ้โหรักชาติขึ้นมาดีรวมเลือดเนื้อทันที
เรารักชาติไม่ได้ เรารักชาติเออ
มีคนบอก silver goal ทันนะฮะ
นี่ต้องต้องทันเหรอ Silver Goal อ่ะ น้องตอง น้องตอง วันนั้นที่มาดูรายการเราอ่ะ
ครับ อ๋อครับผมอ่ะเดี๋ยว
อ่านี่แหละแฟนรายการเราเหนียวแน่น
ใครอาจจะยังงงๆเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในในออนไลน์แล้วกันอ่า
ในออนไลน์แล้วกันไอ้ Golden Goal Silver Goal เนี่ย
ว่า คืออะไรนะฮะอืม
นะคะแต่ว่าแต่ว่าเอามีคนอธิบายละ คุณชัยนรินทร์อธิบายละ
ใช
นะคะก็คือเอ่อ
่
<laughs> จะพูดอะไรลืมเลย อ๋อ ส่วนทีมชาติไทยเนี่ย
ไทย
ก็แน่นอนค่ะ เรื่องของการจัดทัพนะคะ มีเจชนาทิพย์เนี่ยกลับมาร่วม ซึ่งก็แตกก็คืออันนี้จะเป็นจุดที่ต่างจากเอเชียนคัพเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่านอกนั้นเนี่ยก็น่าจะคงรูปแบบสไตล์การเล่นเดิมของอิชิอิ สิบเอ็ด ผู้เล่นเนี่ยน่าจะมาในระบบ
อืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง
วันนี้มีไหมคุณนัทคุณไม่คาดเดาแล้วเหรอ
มาไหมมี Sport Corner line up ไหมไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โหโธ ยอม
<laughs> อันนั้นนะแต่ว่าเราเดาใจอิชิอิยากหลังๆเนี่ยคุณคุณนัทอะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะจัดละ
เดาไม่ยากเดาไม่ยาก เอาจริงเหรอ ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้ว
แต่เราแต่เราแอบคิดว่าน่าจะยึดระบบของเอเชียนคัพนั่นแหละ
อ่า
เออนะ แต่ก็ทีนี้ฝั่งของเกาหลีใต้ค่ะ ไปแถมให้นิดนึงเมื่อวานนี้
พรรษาไง อืม
อีคังอินเดินทางมาสมทบ
มาแล้วเหรอ
เรียบร้อย มาแล้วแถลงข่าวเลย
ก่อนหนึ่งวัน
มียืนตอบเหมือนยืนขอโทษนักข่าว เอ้ยยืนแถลงข่าวขอโทษไม่ใช่ขอโทษนักข่าว ยืนแถลงข่าวเหมือนขออภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นในแคมป์ในเอเชียนคัพ
อ๋ออันนี้มาที่บ้านเกิดเนี่ย
อ่ะก็ก็ก็ผ่านไปแหละเออนะก็จะได้จบสักทีนะเรื่องนี้นะส่วนโปรแกรมนะคะย้ำกันอีกครั้งวันนี้ไทยจะเตะ
อืม
สิบแปดนาฬิกาใครอยากมีเพื่อนดูบอลเปิดดูใช้ปากเตะบอลไปด้วย
คุณลองคิดดูสิครับฮีโร่ของเรามาอยู่กับคุณซีน
โหย
นะครับ
แล้วคอยดูนะซีนไม่ทำงานนะนั่งอ้าปากค้างเชียร์อยู่ ปล่อยปล่อยแขกนั่งคุยไป
โหแล้วนี่เราได้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปอยู่ที่เกาหลีเยอะเนี่ยนะพี่ตุ๊กปิยพงศ์นะฮะอาจารย์ชาญวุฒิ
เออ ใช่ใช่ ใช่พี่ตุ๊กก็ไปโค้ชหลังก็ไปนะคะ
รถรัง
อืม
คนบอกอยากเห็นลูกโซ่
แต่พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กแต่งตัวหนาวมากอ่ะคือแบบเห็นแล้วแบบโอ้โห สงสารนักฟุตบอลว่าน่าจะมันคงจะหนาวจริงๆ
หนาวสิครับ
ห้าองศาค่ะ
อืม
เออนะ
มีคนบอก เอส เอ็ม เอส บอกอยากเห็นลูกโซ่เจอกับโซนฮึงมินเนี่ย
โอ้
อ่าเอาวัดกันดู
เนี่ยแหละ เดี๋ยววันนี้ดิฉันขอนั่งดูอยู่ที่บ้านนิ่งๆก่อนมาทำงาน
ครับผม
นะคะ เอาส่วนเอ่อ ยู ยี่สิบสาม เมื่อวานนี้ เฮ้ย ไม่แย่
อืม
แพ้ลูกเดียว
แพ้หนึ่งศูนย์ฮะ
ใช่ แพ้ หนึ่งศูนย์ นะคะ เมื่อวานนี้ ยู ยี่สิบสาม แข่งกันกับเกาหลีใต้ ยู ยี่สิบสาม นะคะที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ
ครับ
เป็นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ครับ
เกมนี้ทีมชาติไทยตั้งรับเหนียวแน่นเลยค่ะ และใช้โอกาสสวนกลับ แต่ว่าเกาหลีเกาหลีใต้เองเนี่ยก็เจาะเราลำบากเหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ยไปเสียตอนท้ายครึ่งแรกไง
อืมใช่ฮะ
เป็นทางด้านของโชฮยุนเทคก็ยิงให้เกาหลีใต้ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์
อืม
จบครึ่งแรกสกอร์นี้ค่ะ ครึ่งหลังเกาหลีใต้ก็พยายามนะ แต่ยิงเพิ่มไม่ได้ ไทยก็พยายามเหมือนกันมีจังหวะโต้กลับหลายครั้งนะ
อืม
แต่ก็ทำไม่ได้จบ เก้าสิบ นาทีก็เลยเป็นเกาหลีใต้ชนะไป
แพ้ไปลูกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ใช่ฮะ
นะคะ หลังเกมโค้ชระเองนะคะ ก็บอกว่าต้องปรับเรื่องการขึ้นเกมกับจังหวะเกมรุกเนี่ยให้ดีขึ้น คือช่วงต้นเนี่ยทำได้ตามที่ซ้อมกันมาเลย
อืม
แต่ว่าก็จะมีจังหวะโต้กลับน้อยไป น้องๆทุกคนเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากในช่วงแรก ช่วงหลังเนี่ยพยายามปรับมาใช้เกมรุกมากขึ้นนะคะ แต่ว่าพื้นที่สุดท้ายเราอ่ะไม่เด็ดขาดเอง
ครับ
แต่ก็อยากให้แฟนๆเนี่ยให้กำลังใจน้องๆนะ
อืม
เพราะทุกคนก็ทำงานกันมาอย่างหนัก อยากให้ทุกคนเนี่ยมาส่งกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับ
โปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะต้องรอพบผู้แพ้ระหว่างซาอุดิอาระเบียหรือจอร์แดน วันที่ยี่สิบสาม
อืม
มีนาคม ตอนเที่ยงคืนตามเวลาในบ้านเรา
ครับ เป็นบอลเอเชียนะเมื่อวานนั่งดูอยู่
ใช่
เข้าเที่ยงคืนมีถ่ายสดทาง
อืม
ช่องของ บี จี
อ่า
นะครับ บี จี YouTube อ่ะ
ค่ะ
โอ้โห นักเตะหลายคนของไทยที่เล่นในไทยลีกอ่ะพวกวลิชชูทองพวกอะไรเฮ้ยสู้ได้ดีนะ
อืม ใช่ นี่ไงคือมองมองในแง่ดี
เยี่ยมเลย
คือเรายอมรับว่าอาจอาจจะไม่ได้ตัวหลัก แต่ว่านักเตะไทยในที่ไปชุดนี้ก็ไม่ใช่ไม่เก่ง เพียงแต่ว่าโอเค
อืม
อาจจะไม่ใช่ตัวเลือก
ใช่
ต้นแรกๆแต่มันก็เป็นข้อดีที่เราอาจจะได้เห็น
ครับ อืม
ว่าเออ พอเรียกคนนี้มาแทนคนนี้มาแทนแล้วเฮ้ยเขาก็เล่นได้ ก็อาจจะได้แบบเหมือนใช่ไหมเหมือนแบบว่าหน้าใหม่ๆเข้ามาด้วย
ใช่ แต่ดูประตูชัยนะคือเราต้องแก้ว่าเราเจอเกาหลีอ่ะ
ค่ะ
เรามีสถิติชอบเสียประตูก่อนจบครึ่งแรกบ่อยมาก
อืมแล้วมันเป็นนาทีแบบ
สี่สิบถึงสี่สิบห้าเนี่ย
เป็นนาทีที่ เขาเรียกอะไรในในในแบบฟุตบอลอ่ะห้านาทีแรกห้านาทีหลังเนาะนาทีแบบไม่ควรจะเสีย
นาทีบาป คือวันนี้ห้ามโดนแบบนี้นะเพราะโดนนาทีเนี้ยบ่อยมากๆเลยในการเจอกับโสมขาวเนี่ย
ใช่ ใช่ อืมนะคะ
นะให้กำลังใจกันได้
ใช่ค่ะ
ครับ